ตัวใหญ่ ตัวเล็กๆ ครับ ตัวเล็กๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆ ท่านครับ วันนี้ก็ออกหมายครับผม ไปกับเซียนหมิวครับ ก็มีทีมงานนกเขาใหญ่โทรนัดครับผม ก็จะไปสมทบนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม ก็จะไปหมายไหนเดี๋ยวติดตามรับชมครับผม นี่ครับ วันนี้ก็เอาสายด่วนออกครับ ไม่ได้ออกหลายคลิปครับผม วันนี้ก็มีโอกาสก็จะเอาสายด่วนไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับสายด่วน ก็มาหาเซียนหมิวครับ เซียนหมิวน่าจะกินข้าวครับผม กินเสร็จแล้วครับ เตรียมตัวครับผม ครับเซียนหมิว ตาน้อยมาโทรมาตามตะกี้
อยู่นู่นเลยบ่
เออ อยู่บ้าน อยู่ระเบียงน้ำครับผม นกบ้านเซียนหมิวก็เยอะครับผม นี่ครับ นี่ครับ มีแต่มือปืนครับวันนี้ มือปืนเพียบเลยครับผม เข้าบ้านนี้ต้องระวังครับ มีแต่มือปืนครับ นี่ครับ เต็มกรงเลยครับผม นี่ครับ กำลังเลี้ยงลูกครับผม นกรอบบ้านครับผม นี่ครับ ผม ทีมงานบ้านเดื่อครับผม มาสมทบครับผม สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับผม ไปหานกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์บ่ ไปหาทีมงานนกเขาใหญ่บ่ ครับ โอ้โห ครับผม นี่ครับ ทีมงานครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ ข้างหน้านี่ เราคิดได้เหรอ
ครับผม สวัสดีครับ
พูดจะได้ถามเลิศไว้วัดลำพู
ครับผม ทีมงาน บ้านเดือครับผม
เดือนหลังรถ
ครับผม ไล่ต่อเนาะ
เอาเดี๋ยวเนี่ยมา
โอ้ สายพเนียดครับ
มีกระโจมตัวเดียว
สายพเนียดสายกระโจมครับผม นี่ครับผม เต็มรถเลยครับผม ครับ
หนูเราจะน้อยได้หนู
ครับผม ตาน้อยรออยู่ ว่าอยู่ระเบียงน้ำกินข้าวอยู่บอก
แหเอา กงไปให้เขานั่นก็จะเอาวะ
โอ้
ก็ตั้งเมื่อวาน
ครับ ครับผม ครับทีมงานเยอะแยะเลยครับวันนี้
มาเป็นวันจริงๆ
ครับผมเตรียมตัวออกเดินทางครับผม ครับ เดี๋ยวไปหมายไหนเดี๋ยวติดตามรับชมครับผม นี่ครับผม
พอบิดไปนี่พอบิด17,000ไปนี่
มาถึงที่แล้วครับผม
พอสมไปพุ่น
นี่ครับ ทีมงานนกเขาใหญ่มือขุขันครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ
เป็นนกมันหลายนี่ฝั่งนี้
นะครับ
ฝั่งตรงมันเป็นโน่นไง เป็นโน่น
นี่
ขึ้นโน่นเบิดมันบ่
เราเอาวะ
ทีมงานนกเขาใหญ่เมือง
ครับ
เอาตรงเลยได้
ขุขันครับ มาสมทบแล้วครับผม
เอาบ่เอากับสิไปเอาอยู่บ้านคือเก่า
นี่ครับผม
แล้วเอามาให้เขา
ว่าจะเอามาใส่นกก้อนกลับบ้าน
ผสมหยัง
ใส่นกไอ้เนี่ยนะเวลากินเบียร์
ต้ม ต้มดี
ไปก่อนก็ได้
ครับผม หมายก็เป็นหมายบ้านเจดีย์ครับผม
สายเข่าอีกแล้วโอ้
หมายบ้านเจดีย์
หมดก็มันนะ
นี่ครับ
ต่อเต้าด้วยจั่ว
ยุติถนนลาดยางนี่แหละ
วันนี้มาคึกคักครับผม ครับทีมงาน บ้านเดือ ทีมงานนกเขาใหญ่
เดี๋ยวพี่หมายโทรมาเด้อรับสายพี่หมายก่อน
มาเยอะครับวันนี้ นี่ครับ
ใครกล้าไปนำโน่น
สายด่วน
สมาเอาเลย
สายด่วนเอาแล้ว
สายด่วนด้วย
สายด่วนเอาแล้วครับผม
โอ้ยเยอะแยะ
ไปตรงๆแล้วเจ้าของ
1 2 3 4 5
ครับผม
มาที่
6 7 8 9 10
คนเพชรจัน
หมายก็
11 12 13
คนเพชรจันมือได้นี่แหละ
เลยบ้านใจดีมาครับผม
นี่ว่าจะมาหาเพื่อนี่
ครับผม
ครับเห็นแล้ว
เดี๋ยวมาลุ้นครับว่า
ผมจะแจ้ง
จะได้กันสักกี่แต้มครับผม
นี่ว่าตรงนี้
ไปหาใส่กันครับผม ก็ทีมงานก็แยกย้ายกันหาใส่ครับผม นี่ ได้ลุ้นครับวันนี้ ไปใส่อยู่ฝั่งนู้นครับฝั่งทาง เดินไปใส่ฝั่งนู้นครับผม นี่ครับผม ใส่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับ ไม่มีนกมาสู้เลยครับผม เสียงใหญ่เกาะ อยู่ต้นสะเดาข้างในครับ ไม่บินออกมาครับผม ขันอยู่ข้างในนะครับ ไม่ออกมาครับ เดี๋ยวย้ายก่อนครับผม ย้ายจุดใหม่ครับ จุดนี้ไม่มีนกเข้ามาหาเลยครับผม มีแต่นกเอี้ยงครับบินเต็มเลยครับผม เก็บนกมานั่ง เซียนหมิวครับผม นะครับเซียนหมิวใส่อยู่ตรงนู้นครับผม กำลังซอยยิบเลยครับผม นี่ครับใส่ตรงคันแท้นะครับ นกป่าเข้ามาต้นนี้ครับ นกป่ามาขึ้นมาอยู่ตรง ต้นสะแบงครับ มองแล้วปะ
มันมองเราดิ
ครับผม นก นี่ครับ นกป่าครับ นกป่าอยู่ ต้นสะแบงครับ นกเซียนมิวอยู่ตรงโน้นครับ นอนเรียกเลย นอนกลางปีกเรียกเลย นี่ครับ เดี๋ยวมาดูครับมันจะลงหรือเปล่า เข้ามาหาของเซียนหมิวก็ไม่สู้ครับผม บินออกนะครับ นกต่อเรียกทียิบก็ไม่ลง นี่ครับผม ใส่ตรงนี้ลุ้นนี่ครับผม เมื่อกี้มีเสียงใหญ่บินมาทำอยู่ โพนนี้ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนี่ครับผม ไม่ได้ตั้งกล้องครับผม นะครับผมใส่อยู่ตรงข้างโพนนู้นครับ ใกล้ๆกับต้นสะแบงครับ นกต่อนกป่าบินผ่านขันเรียกครับ ผ่านเลยไปนู่นครับผม ช่วงนี้อากาศร้อนนกก็ยังไม่ค่อยขันครับผม นกป่าก็ยังเงียบๆอยู่ครับ วันนั้นมาก็ขันกันเต็มนะครับผมช่วงเย็นๆครับ เซียนเหมียวก็ไปเก็บนกแล้วครับ นกป่าไม่สู้ครับผม ดูครับผม เก็บนกเก็บบ่วงครับ นกป่าก็เงียบครับตอนนี้ อากาศร้อนครับ นกต่อก็เงียบเลยครับผม รอช่วง เย็นๆครับผม ครับไม่รู้ฝนจะมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้ครับ เสียงครึ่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 งมาแล้วครับผม ถ้าฝนไม่ตกก็ได้ใส่ครับตอนเย็นครับ ไปใส่ตะกี้ก็ขันสองสามคำครับผม นกป่าก็เงียบครับ ทีมงานก็ แยกไปฝั่งนู้นครับผม ไม่รู้มีใครได้บ้างหรือเปล่าไม่รู้ครับ หรือมีอาจารย์ท่านใดได้หรือบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม นู่นครับไปฝั่งนู้นครับผม ครับผม เสียงใหญ่ ทำอยู่ต้นนี้ครับ นี่ครับต้นสะแบงใหญ่เนี่ย ใส่อยู่ตรง ครับโพนดำๆครับผม นี่ครับนกป่าเสียงใหญ่ เป็นขึ้นต้น นี่ครับตีปีกมาครับ ตีปีกมา ไล่ อีกตัวนึงครับ นี่ครับ มาทำอยู่ใกล้ๆสายด่วนนะ นี่ครับ มาคูนกป่าด้วยกัน สายด่วนเรียกครับ ผม เดี๋ยวมาดูครับว่า มันจะลงหรือเปล่า เรียกอยู่ ครับอยู่ต้นสะแบงครับ สายด่วนไม่ยอมเรียกครับผม ขันลงกุกเฉยครับผม ครับ นกป่าเรียกดีมากครับ เสียงคมมากครับ นี่ครับผมนกป่า นี่ครับนกป่า สายด่วนไม่เรียกครับผม ขันลงกุ๊กเฉยครับ เรียกสองคำสามคำขันลงกุ๊ก ใกล้ๆเลยครับ นี่ครับมาปุ่มดำๆครับผม ครับ เอา ดูครับจะลงหรือเปล่า ก็อยู่ตรงปุ่มดำๆครับผม ต่ำๆเลยครับใกล้ๆนกต่อเลยครับผม นะครับเรียกใส่นกต่อ นกต่อเรียกแล้ว เรียกใส่กันใหญ่เลยครับ เรียกใส่กันครับ นกป่าขยับ หันไปหันมาครับ หันไปหันมาครับ ลงหน่อยเถอะ ครับผม หันไปหันมา ยังไม่ลงเลยครับผม เรียกใส่กันอยู่ครับ อยู่ข้างบน นกต่อนะครับผม พุ่มดำๆครับ น่าจะพุ่งลงมาอย่างเร็วครับผม นี่ครับผม ยังไม่ยอมลงครับ นกต่อไม่เรียกครับผม ได้ยินเสียงเหยี่ยวแดงร้อง วีดมาวีดมาก็ หยุดทั้งนกป่าทั้งนก ต่อเลยครับผม อยู่ใกล้ๆก็ไม่ลงครับผม ยัง นี่อยู่ครับ เดี๋ยว ลุ้นไปเรื่อยครับเผื่อ ลงครับผม ไต่ลงมากิ่งข้างล่างครับ ใกล้นกต่อแล้วครับ จากข้างบนครับลงมา กิ่งข้างล่าง นกต่อเรียก นกต่อนกป่าขาวคูครับ อยู่นี่ตัวนึงครับผม นี่ครับต้นสะแบง ต้นสะแบงนี่ครับตัวหนึ่งนี่ครับขันอยู่นี่ครับ ต้นสะแบงครับ เป็นต้นสะแบง คูต้นสะแบงครับผม คูอยู่กิ่งข้างล่างครับ ไต่คูอยู่ตรงกิ่งข้างล่างต้นสะแบงครับผม ยังไม่ลงครับ ลุ้นไปเรื่อยครับผม ต้นสะแบงสายมือครับผม ลงไปข้างล่าง ลงไปทางนู้นครับตรงต้นสะแบง ใต้ต้นสะแบงครับ คูไล่ตัวอื่นเฉยครับผม โอ้ ไม่ยอมลงหานกต่อครับผม ลงไปคูไล่เขาเฉยครับ มาคันอยู่บนหัวเฉยครับ นี่ครับยังไม่ไปไหนเลยครับผม โอ้ นี่ครับ ตะกี้ก็เสียงใหญ่ ไล่ตัวอื่นไปไล่ตัวอื่นมาไม่ลงครับ บินลงหากินเฉยครับผม โอ้ จะพอสู้ก็ไม่สู้ครับผม อยู่ใกล้ๆก็ไม่ลงครับผม บินลงบินขึ้นต้นสะแบงใกล้ๆนะครับ เนี่ยต้นฝั่งนี้ครับ แล้วก็ลงมานี่ครับผม เนี่ย ลงมาในนานะครับ พอสู้ก็ไม่สู้ เริ่มบ่าย นกก็เริ่มขันเยอะแล้วครับนกป่าครับ นกป่าหรือว่านกต่อครับ มีหลุดสามก็ ลูกสามห้อยครับ สอง สามเกมครับผม ขันอยู่ฝั่งนี้ไม่รู้นกต่อหรือว่านก ป่าครับผม เสียงใหญ่ มาใกล้ๆก็ไม่ลงครับผม ปากมืดมาแล้วครับผม โอ้ มืดตึ๊บมาเลยครับ ไม่รู้ทีมงาน ไปกันหรือยังครับผม อยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวดูสักหน่อยครับถ้ามันไม่เข้าก็จะเก็บแล้วครับผม โอ้บินผ่านนกตั้งหลายตัวครับ คู่ใส่กันเองครับผม ไม่หานกต่อสักตัวครับ โอ้ ครับผม มืดตึ๊บมาเลยครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม เก็บมาแล้วครับผม โอ้ จะลงก็ไม่ลงครับผม ดูเซียนหมิว ไปใส่ตรงไหนครับ น่าจะไปข้างในนะครับผม ทีมงานก็ ที่จอดรถตรงนู้นก็ รถยังอยู่เปล่าไม่รู้ครับ นู่นครับอยู่แถวๆนู้นครับผม ไม่รู้เขากลับไปยัง ฝนก็มืดมาแล้วครับ ผมเซียนหมิวมาแล้วครับโอ้ได้หนึ่งแต้มครับผม
ใช่
เจอสามกุ๊กข้างใน
ข้างใน
โอ้
คูอ่างด้วยโอ้
โห
ลง
เสียงใหญ่มาหาได้แต่ไม่ลง
นี่นะ
มาเกาะอยู่ต่ำๆเองไม่ยอมลง โอ้ ไปแล้วทีมงาน เห็นตะโกนมาโอ้ยกลับบ้านได้แล้ว <laughs> พอแล้ว <laughs> ทีมงาน
ไหนจะน้อย
ไปแล้ว
กลับเลย
กลับแล้วสองคันเลย โอ้เซียนหมิวได้หนึ่งแต้มครับผม ฝาก็ร้องครับผม
โอ้ยสามกุก
ทีมงานก็กลับกันหมดแล้วครับผม ไม่ได้ดูเลยครับว่าไม่รู้เขาได้แต้มหรือไม่ได้แต้มครับผม ครับเขากลับก่อนครับผม เซียนหมิวก็ได้หนึ่งแต้มครับ ผมก็แห้วเหมือนเดิมครับผม เซียนหมิวได้หนึ่งแต้มครับเสียงใหญ่ครับผม เข้าไปใส่ในป่ายางครับผมผมก็อยู่ข้างนอกครับ นี่ครับ
นกตัวไม่อ้วน
ไม่อ้วนเนาะ
โอ้เจอสามกุกกูอ่าง
ตัวดูจับดูตรงนี้ดิ
แหลมเป็ดเลย เสียงใหญ่
เสียงใหญ่ครับผมเซียนหมิวจัดหนึ่งแต้มครับ
จัดหนึ่งเต็มเลยครับข้าวก็ไม่ได้กินครับ
ข้าวไม่ได้กินครับ
หมดมาแล้ว
ซื้อข้าวมาก็ไม่ได้กินครับผม ไก่ย่างไก่อะไรไม่ได้กินเลยครับผม
หมดหมดแล้ว
ใส่นกเพลินไปหน่อยครับ ทีมงานก็กลับหมดแล้วครับผม นี่ครับผม
สามกุ๊กเหมือนกัน
นี่ครับผมเซียนหมิวไปเจอสามกุ๊กข้างในครับผม ได้เสียงใหญ่มาตัวนึงครับสามกุ๊กจะลงก็ไม่ลงครับผมฟ้าฝนก็ จะตกครับผม ฟ้าก็ร้องแรงครับผม ผมก็เก็บมารอเซียนหมิวอยู่ที่รถครับ ก็เห็นทีมงานขี่รถผ่านไปครับผม ทีมงานเขาก็กลับก่อนครับ ฝนจะตกครับผม
ไหล
ฝนไล่ครับผม ครับ หมายก็เป็นหมาย เลยบ้านเจดีมาครับ ผ่านบ้านเจดีมาครับผม ทะลุไปปางกูครับผม นี่ครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ